สวัสดีครับ สวัสดีเอฟซีทุกคนคือเก่าครับ
Eu quero tchá, eu quero tchu, tchá, tchá, tchu, tchu, tchá, tchu, tchá, tchá, tchu. Eu quero tchu, eu quero tchá, eu quero tchu, tchá, tchá, tchu, tchu.
วันนี้มาขุดมันครับพี่น้อง เถียงกับเก่าละ รถจอดไว้นี่ก่อนครับ ขุดมันครับมื้อนี้ อยู่ข้างในมันครับ กองมัน เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ ครับพี่น้อง หัวมัน ครับ มันพันธุ์ระยอง 81 ครับ 7 เดือนครับ อายุมัน ปลูกปลายเดือนมีนาครับผม น้ำท่วมครับ ก็บ่ค่อยเน่าหรอกครับ แต่ว่าหันตั้งขุดออกนะครับ ก่อนมันเน่าเบิด เอาออกพวงหนึ่งครับ ประมาณที่ผมเคยใส่พวงหนึ่งก็สิประมาณ 2 ตัน 6 2 ตัน 7 นะครับพี่น้อง เป็นเงินก็ประมาณ 6-7 พันเนาะครับ เที่ยวหนึ่ง เที่ยวหนึ่ง คันคือราคามันเดี๋ยวนี้ก็กิโลละ 2 บาท 40 นะครับ อยู่บ้าน ถือว่าราคาดีเนาะครับ ปีนี้ บ่ทันฮอดฤดูมันนะครับ ถ้าฮอดฤดูนี้ราคาก็จะสูงกว่านี้นะครับ เจ้าของร้านเพิ่นว่าราคาอาจสิแป 3 บาทเนาะครับ ปีนี้ 2 บาทกว่าเกือบ 3 พุ้นละ ครับ ตั้งขุดออกซื่อนะครับ มันเหลือ 7 ไร่ครับ แปลงนี้ ขุดออกนี่ก็เนื้อที่ก็สิประมาณไร่หนึ่งแล้วครับ ขุดออก เอาไปแล้วครับเที่ยวหนึ่ง นี่เที่ยวสองครับ ก็ห่างหายกันไปโดนนะครับพี่น้อง ช่วงนี้บ่ค่อยได้ลงคลิป เบิ่งครับพี่น้อง หัวมัน เตือนส่วนครับ ก็ดีเนาะครับ ร้านมันแถวบ้านผมเพิ่นบ่ติว่ามีขี้ดินหลาย มีขี้ตมหลายนะครับ ระยอง 81 เนาะครับ หัวดกเนาะครับ หัวดกหัวใหญ่ แต่ว่าผมอยากปลูกถี่แน่เนาะครับ ก็เลยเป็นหัวดกใหญ่ๆ แต่ว่าเพิ่นหัวสั้นเนาะครับ หัวปุ่มๆ ใหญ่ๆ สั้นๆ เนาะครับ หัวมันครับ ธรรมดาเนาะครับพี่น้อง มันก็หัวใหญ่ หัวน้อยหัวใหญ่ปนกันไปนะครับ ส่วนเครื่องนั้นลงไปแล้วนะครับ ออกไปแล้วรถหนึ่ง ไป 2,600 เนาะครับ เครื่อง บ่เต็มรถปานใดเนาะครับ ถ้าเต็มรถนี่สิประมาณ 6,000 กว่าเนาะครับ เกือบ 7,000 ละ ถ้าเต็มรถ บ่ได้ไปไสครับช่วงนี้ คลิปก็บ่ค่อยได้ถ่ายครับพี่น้อง ก็อยากอัพคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ นะครับ ก็ช่วงนี้ผมก็ห่างหายไปแหน่ ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ เด้อครับ พุ้นละครับ ฮอดฤดูขุดมันพุ้นละ ฮอดยามขุดมันจั่งซี้ เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ เนาะครับ อันนี้ผมก็พยายามถ่ายคลิปลงประจำแล้วครับพี่น้อง มันหึมน้ำเนาะครับ ไฮ่มันอยากล่มแหน่เนาะครับ รถมันเข้าบ่ได้ครับ รถไถกับพ่วงนี่จอดไปเถียงครับ จอดไปพุ้น กินข้าวแล้วจั่งสิมาขึ้นเนาะครับ ขึ้นกับแม่บ้านสองคนนะครับ แบกออกไปคนทาง บ่ไกลครับ ประมาณ 20 เมตร แบกออกมา ค่อยขึ้นไปครับ เซาเมื่อยไปนำ คันรถมีงานอยู่ไสผมก็ไปถ่ายคลิปนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ครับ ก็คลิปนี้ผมก็บ่มีหยังหลายเนาะครับพี่น้อง ก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจผมนำนะครับ สวัสดีครับ